ไอ้แม่เย็ด แล้วมันแรงทุก skill จริง skill G ก็แรงเฮียบอส ทำไงอะ เบ่งพลังสู้มึงจะหนีไปไหนวะ <laughs> โอ้ยจะตายแล้ว เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ฮันตี้ซอมบี้กันอีกเช่นเคยนะดูเหมือนว่ามันจะมีอัปเดตใหม่มาด้วยเป็นอัปเดตแบบว่ากรรไกรกับสวนสนุกอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้เราก็ได้ไปปลดล็อกช่องมาแล้วนะเพราะว่าผมไม่อยากให้ไอ้ขวานข้างบนผมหายไปไหนก็เลยมาสุ่มใหม่นะหวังว่าจะไม่ได้เบสบอลและไม่ได้ขวานซ้ำนะอยากได้เป็นอย่างอื่นอย่างเช่นพวกกีตาร์คาตานะกรรไกรอะไรเงี้ยอะไรก็ได้อะ คือถ้าได้มาก็จะเอาไปเล่นเลยนะไม่พูดพร่ำทำเพลงอยู่แล้วไปเริ่มเลยสุ่มโอ้โหเปิดประเดิมมาก็มึงอีกแล้วโอ้โหแม่ง มึงอีกแล้ว <laughs> เมื่อไรก็สุ่มเรามีตั้ง 240,000 นะน่าจะสุ่มได้เรื่อยๆอยู่ เบสบอลอีกแล้วเบสบอลเบสบอลโอ้โห3อันติดแล้วนะ4อันเอา โอ้โหได้ขวาน <laughs> ได้แล้วดิพี่อยากได้อันใหม่อ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยกรงเล็บซอมบี้อย่าโคตรเท่เลยกำลังอยากได้เลยไปเริ่มกันเลยดีกว่าดูเหมือนว่าจะมี map ใหม่มาด้วยเป็น map แบบสวนสนุกใช่ปะนี่สวนสนุก ไปเริ่มเลยคนเดียวก็พอน้องลุยเลย ไม่พูดปั๊มตำเพลงเสียเวลานะแม่งโคตรเท่เลยว่ะกรงเล็บซอมบี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโดยท่าวิ่งของกรงเล็บซอมบี้ก็จะเป็นแบบนี้นะกางกรงเล็บไปด้านหลังนะแล้วก็วิ่งคล้ายๆนารูโตะมั้งแต่ผมรู้สึกว่ามันช้านะมันช้าไปหน่อยอะถ้าเทียบกับแบบขวานอะไรเงี้ยดูดิขวานเนี่ยแบบยังมีการคล่องตัวมากกว่าเยอะเอฟเฟกต์สวยดีโอ้ยรำคาญเว้ยรำคาญเว้ยตายไปน้องคนจะรีวิวของแม่งอะไรก็ไม่รู้มาเริ่มกันที่การโจมตีธรรมดานะโดยการโจมตีธรรมดาของกรงเล็บซอมบี้ก็จะเป็นแบบนี้นะหนึ่ง จะเป็นเอฟเฟกต์ออกแบบม่วงๆเขียวๆนะ นี่ ก็จะตี4ทีเหมือนอาวุธอื่นๆนะมาต่อกันที่ skill Z นะ skill Z ของกรงเล็บนี้จะเป็นอะไร skill Z ของกรงเล็บก็จะเป็นการแบบฟันไป2ทีข้างหน้านะ <laughs> เหมือนของไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนของขวาเลยอ่ะ skill X จะเป็นการง้างฟันนะก็ฟัน2ทีไปข้างหน้าเหมือนกันแต่น่าจะได้ฮิตเดียวปะเป็นฮิตใหญ่ๆแล้ว skill C อ่ะ skill C เหมือนจะเป็นการเบ่งพลังนะแล้วก็น่าจะแบบว่าทำให้อาวุธตีแรงขึ้นชั่วขณะนะขึ้นสถานะด้วย strength 2นะน่าจะทำให้อาวุธตีแรงขึ้นเริ่มกันเลย มาแล้วน้องตีไปก่อนนะ ไม่ได้แรงกว่าอาวุธอื่นตรงไหนแต่ว่าออกช้ากว่าเยอะอยู่มาเบ่งพลังก่อน เบ่งไปแล้วเฮ้ยเบ่งพลังทำให้ซอมบี้ stun รอมันมารวมแบบรวมกันเยอะๆแล้วก็กด X หายเฮ้ยโคตรแรงเลยว่ะ skill นี้น่าจะเป็นแบบอาวุธเอาไว้สู้บอสมั้ง น่าจะใช่นะไอ้อันนี้ ไปไหนต่อเดี๋ยว <laughs> งงด่านว่ะไม่เคยเล่นนะแล้วจุดจบจุดสิ้นสุดของไอ้ด่านนี้คืออะไรโอ๊ยมึงละไอ้อ้วกอ้วกก่อนเลย เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยทีเดียวแตกเลยว่ะ โคตรแรงอะระเบิดดิปึ๊บ ฟันไป อะไร เฮ้ยทีเดียวตายเลยว่ะโหแรงจริงแรงจริงแสดงว่าเป็นอาวุธแบบสายแรงๆอะไรเงี้ยน่าใช่โอ้ยระเบิดโอ้โหระเบิดกี่ตัวได้4 5 6 7 8เฮ้ยมี10กว่าตัวแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ที่อ่ะระเบิดเลยระเบิดเลย มากันเป็นเวฟ หมดหมดหมด แรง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 จริงแรงจริง ไปกันต่อครับ มาเลย ไอ้หนู แรงมาก แรงมากแรงมากแรงมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบบัตรดิจิตอลหลบบัตรดิจิตอล มองไม่เห็นอะไรเลยวะแบบนี้โคตรมืดอะแบบสนุกอะปุ๊บ หมดปะ หมดเหลี่ยม1-3แล้ว เอ้ยหนูโอ้โหมึงอีกแล้ว ตายไป เอ้ยไอ้หนูปะหนูปะข้างหลังน่ะ หนูปะ หนูปะไอ้ตัวอะไรอะ ทำไมมันใส่ชุดตัวตลกวะ ตัวอะไรวะน่ากลัววะเอ้ยเหมือนมันเหมือนแบบว่าพอใช้ skill แล้วไอ้พวกนี้มันติด knockback หน่อยหนึ่งด้วยนะ พวกมันเหมือนแบบติด stun อะเออ โอ้โหแม่งกี่ตัววะเนี่ยเยอะจัง โอ้โห ขอโทษที่ยืนตีอ่ะอึ๊บปุ๊บระเบิดไป กระเด็นเลย ไอ้แม่เย็ด แรงมากแรงจริง โอ้ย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 สุดยอดอะโคตรฟินเลยวะแต่มันมืดว่ะมืดมากเลย map นี้ map อะไรวะเนี่ย มืดชิบหาย ร้อยสมบูรณ์เฮ้ยดนตรีแม่งเปลี่ยนเอ้ยเปลี่ยนห้องแล้วว่ะ เข้ามาในเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้ my god โอ้โหมีทั้งไอ้หนูทั้งอะไรเนี่ยเต็มไปหมดสวยดีแฮะ โอ้โห ดูหน้าพี่ด้วยว่าพี่เล่นไหม โอ้ย โอ้โหผิดด้านเอ้ยแต่ว่าไอ้นี่ตายเลยว่ะระเบิดเนี่ยยังไม่ทันระเบิดเออดีเหมือนกัน โอ้ยหนาทิ่มดินเลยเมื่อกี้เออระเบิดระเบิดไป เอ้ยมันโอ้โหเฮ้ยพอมันตีแล้วมันติดน็อก ระเบิดปะ <laughs> นึกว่าจะระเบิดมันตีแล้วมันติดไอ้นี่ด้วย knockback อะทำให้แบบมัน stun อะ เอ้ย น่ากลัวมากเลยเออหมดหมดหมดดูดิทีเดียวแบบหมดเลยอะ ถ้าเป็นของขวานของอะไรเนี่ยมันยังไม่ตายโอ้โหมันมีกี่ตัวเนี่ย ห้องนี้มีกี่ตัวเนี่ยโอ้โอ้โอ้เอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะ อยู่กันเป็นล้าน จะเบ่งพลังเว้ยโอ้โหพอเบ่งพลังแล้วตีแบบตีโคตรแรงอ่ะตีเพิ่มเป็น7ปะสุดท้ายยัง โอ้โหเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่เห็นหาเลยเลย โอ้ย เอ้ยอะไรไอเชฟ เอ้ยอะไรทำเป็นบิดคอ เนี่ยมึงมีพลังขึ้นดาบจริงๆมึงเป็นนักดาบเว้ยไม่ใช่เชฟ โอ้ ฮึบฮึบมาดิมาดิโอ้โห ยังระเบิดอีกโอ้ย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  ตีก่อน เบ่งพลัง มันไปหมด เอาละ สุดท้ายแล้วปะ สุดท้ายแล้วปะ โหเป็นล้านเลยว่ะ โอ้โหโอ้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  เฮ้ยอยากลองอ่ะอยากลอง skill G อ่ะ มาตีก่อน เฮีย เฮียเทจัดโอ้โห เอา เอาเอา เอา หมดแล้วเหรอเฮ้ย skill G แม่งแรงว่ะ เมื่อกี้มันเหมือนแบบว่าเบ่งพลังเอ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ แล้วมันแรงทุก skill จริง skill G ก็แรง อะไรเนี่ยโอ้โอ้โหยังระเบิดกูอีก หมดได้แล้วมั้งหมดได้แล้วมั้งเอ้ยอะไรน่ะ เฮ้ยบอสปะ เฮ้ยบอสว่ะ เฮียบอส ทำไงอะ เบ่งพลังสู้ได้ไหมสู้ได้ไหม ฟัน ผิดด้านไม่ใช่โอ้โหโอ้โอ้พี่โอ้ครับ โอ้ โอ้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  โอ้ย โอ้ยมึงหนีไปไหนวะ <laughs> มันหนีอ่ะทุกคน มันหนีอ่ะมันยิงมันโอ้โห เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้โหเฮียระเบิดไอตัวระเบิด ปึ๊บ หมดโอ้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 อย่าจับกู อย่าจับกู โอ้ย skill G โอ้ยเบ่งเบ่งโอ้โหปวดหัว โอ้ยโดนโดนโดน skill reset ด้วยไม่ใช่ไอ้เหี้ย เบ่งพลัง ไม่แซด โอ้โหไม่โดนอีกมึงจะหนีไปไหนวะ โอ้ยจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษครับพี่โทษครับขอเก็บเลือดก่อนขอเก็บเลือดก่อน โอ้ยโอ้ยทำอะไรกูเนี่ย เอ้ามึงส่งกูมาไหนเนี่ยส่งกูมาข้างนอกทำไมฮึบ X X X โอ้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 ขอลุกก่อนขอลุกก่อนพี่ เอ้ยตายแล้วปะตายแล้วนี่โอ้โหตายแล้ว เอาละเหลือพวกมึงโอ้กูตายอ่ะ อ๋อเมื่อกี้ เราตายเหรอ เฮีย เอ้าชนะแล้วนี่ รอดชีพ ชนะแล้ว <laughs> อะไรวะ งงว่ะ แต่มันดีนะ โอ้โห ฮันตี้ซอมบี้ไอ้เหี้ยกรงเล็บโคตรมันเลยว่ะ ไอ้เหี้ยกรงเล็บมันจริงเอาล่ะคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยมาสั้นๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว คลิปหน้าน่าจะมาเล่นอาวุธใหม่อะที่มันไม่ใช่กรงเล็บเนี่ยแต่ผมชอบนะไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย <laughs> จากใจแบบคนรักงูสิงอะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวติดตามนะน่าจะเป็น99วันถ้าคลิปนี้มันบังเอิญลงก่อนนะ แต่ถ้ามันไม่ลงก่อนนะอาจจะเป็นวอลคราฟไม่รู้เหมือนกันหรอเดี๋ยวรอดูอีกที ไปละ